กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซองชะนีป่าพี่น้องเอ้ย เฮาหากะข้างหม้อข้าวเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาสินึ่งข้าวไว้ นึ่งข้าวไว้แต่เช้าเพราะว่าน้องสลาเพิ่น เจ็บท้องน้องคำนำโชคเนาะพี่น้อง เพิ่นเจ็บท้องเฮาก็เลยค้างไว้เถอะว่าไปหาหมอหาหมอก็สิได้เอาข้าวไปนำเนาะ พี่น้องน้องคำเพิ่นเจ็บท้อง เป็นอะไรร้อยเจ็บแห้งกว่าเก่าบ่ เออเจ็บแห้งกว่าเก่าพี่น้องตอนนี้หน้าหยงเที่ยวเที่ยวงอแล้วตอนนี้นะฝนก็มาตกพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ต้องอะไรเด้อต้นเด้อ ตอนนี้หน้าหยงเที่ยวงอเฮาก็ ไปหายมหายามาให้เพิ่น ยาดีพี่น้องเอ้ยยาได้ลูกง่าย <coughs> ตอนนี้กำลังเกียมแหละพี่น้องเอ้ย เกียมเท่าพ่อไปอันไปหาโหลด สิจ้างโหลดแถวบ้านแถวนี่แหละ <coughs> จักเขาสิเอาเจ้าเอาจักสิเอาเท่าใดแหละเนาะกะยาพี่น้องเอ้ยเท่าพ่อเพิ่นยังไปหาโหลดตอนนี้นะ ตอนนี้ก็เริ่มสิแจ้งแล้วตีสามแล้วตีสามกว่าๆแล้วตอนนี้ เจ็บแห้งขึ้นกว่าเก่าเพิ่นเจ็บตั้งแต่เที่ยงคืน เจ็บตั้งแต่เที่ยงคืนพี่น้องเอ้ย อืม อย่างหลอกพี่น้องเอ้ย นั่งก็บ่ได้ <laughs> นอนก็บ่ได้
จ่อ
อย่างหลอก
จ่อ
ฮะ
จ่อ
เออเอาไปโลด
จอบแก้วเอาไปว่าไปไปสอบยางนี่แหละ
โอ้ยเอาไปกินน้ำฮ้อน
จอกแก้จอกแก้วนี่
แม่นเอาไปกินน้ำฮ้อน
นี่จอกดี
แม่น ผ้าห่มเอาไปจากอันเลยผ้าห่ม
สถานที่จัดบ่ได้บ่เจออะไรให้ไพ่มันอยู่ในละ ต้องอยู่
ตอนนี้กำลังแต่งของพี่น้องเลย ติบขาว
นะ
นี่แม่ใหญ่จื้นกำลังมาจัดแจงพี่น้องเลย
โทรยังมายังมา
โอ้ยเป็นยังว่าเนาะเนาะกินไผให้มันเย็นให้ยังละเขาน่ะ
รถ รถก็ยังบ่ได้แม่ใหญ่ หากับ
ไม่ใช่อยู่บนจะไป
เนาะ
ไม่ใช่งาน
เอาไปให้แล้ว
เราต้องใส่กระยาไว้ให้มันตุ้มไป
ที่เอา
ให้ปรุงอย่างหวนเลยพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมเรื่องที่สามเรื่องทางเทิงเด้อ
เจ็บแห้ง โดยโดย เพิ่นปั้นกินข้าวนำ
โอ้คุณอยากเอาไป
โดยจะเอาสาดตัวนี้เลยนี่ไปนะ เตรียมการพี่น้องเอ้ย พออ้อมมาแล้วบอกคะ
เอาแล้ว
เออ พออ้อมเอาแล้วพะนะ ต้อนรับลูกชายจักสิลูกชายลูกสาว <laughs> ว่าต้นกล้าเพิ่นก็มาจักสิจักสิรับลูกชายหรือลูกสาวเนาะพี่น้อง
สบายดีเนาะ
แต่ว่าเฮาก็รอลุ้นรอลุ้นนำกันตอนนี้ก็ยังรอลุ้น
ลูกชาย
ต้องผู้ชายแน่ๆที่แน่ๆคือผู้ชายว่าต้นกล้าว่า
ลูกชาย ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ว่าต้นกล้าว่า
<laughs>
มั่นใจว่าผู้ชาย
เพิ่นหวั่นใจลูกเพิ่นต้องเป็นผู้ชาย
แต่ว่า ปนัดว่าผู้หญิงปนัดว่า
แม่น
ปนัดว่าผู้หญิงเขาก็เขาก็เป็นปาสนีนี่ว่าผู้ชาย
แม่นเฮาสองคนว่าผู้ชาย
เล่นเงินกันตอนนี้ รุ่นกัน
แม่ปุ้งกำลังรออยู่พี่น้องเอ้ยนอนบ่ได้ อดทนเอาสู้ๆ
เนี่ยอย่างเที่ยพี่เพิ่น ยกกระสอบเข่าไปยื้อนะ มาทางพี่
เพราะมันเจ็บมาแบบเป็นเก่าๆหั่นนะเป็นบาดบาด สู้ๆน้องสลาอดทนเอา
สบายดีพี่น้องนี่ละ น้องนะคำน้ำโซ่คนเจ็บท้องแล้วนี่นะ
พ่อใหญ่จ้อยก็บ่ได้นอนตั้งแต่เที่ยงคืนพอแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาจะคลอดลูกแล้ว พญาจอยก็บ่ได้นอนเลยเป็นห่วงลูกก็นอนบ่หลับ
อดเอาอดเอา น้องตอนนี้กำลังนั่งกับเฒ่าพ่อพี่น้องเอ้ย เฒ่าพ่อก็มานำกันตั้งแต่ ตีสามพอแหละ
มาน้ำลูกมาน้ำนั่ง
ตื่นนะ
คำน้ำโซ่ มาคลอดลูก
แม่นตื่นนะประมาณเที่ยงคืนตื่น
อยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลอำเภอปากช่องนั่นแหละ
แม่น
เมืองปากช่องเมือง
โอ้ย เปิดออกสะดอกเนาะพี่น้อง
เมืองสงขลา
อยู่ใกล้คนอยู่ดอก อันเพิ่นเจ็บท้องนะเที่ยงคืนของมื้อนี้นะเอามาหาหมอก็ตีสามเพื่อเฒ่าพ่อไปหาโหลดหาร่างโหลดเขาเจ้ากะ หาสองหม่องสามหม่องพี่น้องเอ้ย หาโหลดคนแถวบ้านนั่นแหละ จ้างเขา ก็ยังบ่ได้ให้ค่าจ้างค่าหยังดอกเมื่อเทือนพอได้จังว่าค่าจ้างค่าหยังเขาเจ้า ตอนนี้กำลังนั่ง นั่งแบบว่า
นั่งพักผ่อน
นั่งพังเบิ่งนั่งพักพอพักผ่อน
นั่งตากอากาศนั่งพักผ่อนพักอาการ
เพราะว่าเขาอยู่แต่ในในเขาแออัดแห้ง
หมอเขายังตันไหนเมื่อ
ได้ลูกแล้วพี่น้องเอ้ยน้องน้องข้ามก็ได้ประมาณหกโมง หกโมงเช้าหานาที
อืม
ได้ผู้ชายพี่น้องเอ้ย ได้ลูกผู้ชาย น้ำหนักก็สามโลสี่ น้ำหนักของอันล้านล้านทรายนะพี่น้องเอ้ยสนี่ก็ไม่ได้เอิ้นละล้านทรายผมเคยได้ล้านทรายจักเตี่ยแต่พอดีใจบ่ได้ล้านทราย
ดีใจดีใจบ่เคยได้ล้านชายจักเถื่อ ลูกก็ได้แต่ผู้หญิง
แม่น
มาได้ล้านไส้แต่พญายสิแพงกับบาทเนี่ย
อืมเฮาก็จนเอิ้นว่าหลานสาวไปแล้วพี่น้องเอ้ย เขาว่าบ่แม่นผู้ชายไปจังว่าลืมนึกว่าห้องได้แต่ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงตลอด
แต่ล้านก็ได้ลูกได้หาคนกับผู้หญิงล้านนี่ก็สามคนสุกรนะก็สามนี่ผู้หญิงหมด
พี่น้อง
มาได้ผู้ที่สี่นี่จะได้ผู้ชาย
แม่ น ได้สมาชิกใหม่เป็นผู้ชายพี่น้องเอ้ยผู้อยู่เฮือนนั่น บ่อัน บ่ได้สนใจแล้วแหละพี่น้องเอ้ยตาหัวแตก <laughs> หัวแตกจอมซนได้ได้ได้อัน บอลลินใหม่แล้ว อันนี้จักสิตั้งชื่อไว้ในใดพี่น้องเอ้ยลานทรายก็ได้ จักหน่อยเฮาจังสิเข้าไปให้เบิ่งหน้าลานทรายเนาะ
นั่งคำนำโซ่
<coughs> แม่นน้องคำนำโศกพี่น้องเอ้ยได้คลอดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยสบายใจแน่พี่น้องเอ้ย สนี่แล้วโอ้ยกลุ้มใจ ยายจื้นบ่ได้มายายจื้นอยู่เฮือน ยายจื้นเพิ่นบ่กล้ามาได้พี่น้องย้านเพิ่นว่า ต้องให้เฮามาแทน กะส่งข่าวเมื่อละแหละว่าได้ล้านทรายปลอดภัยดีว่ะ มีแต่ท้าพ่อแล้วนำมา <coughs> อันฝนตกพี่น้องเอ้ยนั่งทั้งอันทั้งท้ายรถกะผ้าห่มมันยังกะเปียกเบิด เพราะว่าได้ตอนนั้น ฝนหาก็มาตกวังน้องคำเจ็บท้องเนาะ ฝนตกน่ะตี ตีสองพี่น้องฝนมาตกนะ จนหอดห้องหมอเฮามาห้องหมอก็ตีสามกะแห้งจนเปียกเบิดซะนี่นะ มามาอยู่เฮิงเติบนี่จนแห้ง
เดินแต่เที่ยงคืนพยายามตอนนอนแล้วพญาจอยกันนะ
แม่น ตั้งแต่เที่ยงคืนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้มีไผนอน พ่อใหญ่จอยกับซะนี่น่ะตื่นพร้อมกัน เด็กๆเห็นเพิ่นโทรมาเที่ยงคืนน้องคำโทรขึ้นมาน้องคำนอนอยู่เฮือนแม่น้องอเนย ไหวโทรขึ้นมายังวะหลับไปแล้วจะคือเฮาเจ็บท้องเพราะว่าเที่ยงคืนพากันลุกไก่อันเฒ่าพ่อ ลงไปนำเฒ่าแม่อยู่เที่ยงให้อันอยู่อันอยู่วัด เพิ่นไปจำศีล แค่แน่แต่ว่าได้ ออกไม้หนึ่งค่ำ ออกไม้หนึ่งค่ำก็คันแม่นว่าเป็นเดือนอันนั้นก็สิเป็นเดือน เดือนสิบ
สากล
เดือนสิบ ได้ยามเกี่ยวข้าวเลยน้องเอ้ย จังน่าจะไปเบิ่งหน้าร้านทรายเด้อ ว่าหน้าตาเป็นอะไรคือแม่หรือคือพ่อเนาะพี่น้อง เตรียมไปเบิ่งนำกันจักหน่อยจังสิเข้าไปตอนนี้ นั่งชมบรรยากาศชมวิวไปก่อน พี่น้องสสองแม่ลูก พ่อแม่ลูกพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นกำลังนั่งนั่งล่ำเบิ่งลูกเพิ่น เฮาสิให้เบิ่งหลานชายพี่น้องเอ้ยเกือบแม่นว่าว่าหลานสาวแล้วเด้เมื่อกี้นี่ ปาดพี่น้อง
ข้าวลี
โอ้ น้องเอ้ยเห็นเห็นเห็นบ่ อ่าสามโลสี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยแก้มแก้มเพิ่นคือขาวแท้เนาะ ขาวขาวคือแม่หน้าตาจะคือแม่นะพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งว่าจักสิคือแม่หรือคือพ่อ พ่อเพิ่นก็จอบส่องอยู่ตอนนี้ จอบส่องมาลุงชาย
ดีใจ
<laughs>
ดีใจแฮง ว่ายังเป็นอยู่
แม่นมาจอบเบิ่งหน้าลูก ลูกก็ฮู้ฮู้เลยพี่น้องออกมานั่น
ยังสั่น
ไห้นี่ไห้แต่อยู่ในบ่อนนะฮั่นเนาะออกมานี่ก็บ่ได้ไห้อีกเลยเนาะ
หายเทื่อนึง
อืม
กินนมแล้วก็หลับ
ไห้ดังบ่ อืม พี่น้องเอ้ยเฒ่าพ่อก็ดีใจบักหลายนะคะว่าบ่เคยได้ลูกชายจักเทื่อเฮาก็บ่เคยได้หลานชายจักเทื่อพี่น้องเอ้ยหาก็ได้ครั้งแรก ลืมลืมคนหัวแตกอยู่เฮือนเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> อืม กินนมกินหลายบ่ลอยนม ในหนึ่งบ่อืม นอนต่อแล้วเด้ น้องเอ้ยนิ้วมือก็มีแต่นิ้วใหญ่ๆได้นิ้วมือนะพวกนี้นะ ผู้ผู้
มีมือใหญ่ๆใส่ถุงมือไว้
ผิวพรรณ โอ้ย หึนเด้ เดี๋ยวแต่เปิดซองรอบแล้วพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนแห้ง ตอนนี้ รถน้องสาวกำลังนอนพักพื้นอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าประมาณตอนตอนแลงพุ่นแหละเพิ่นจังสิให้เมื่อเนาะเฮากับมื้อนี้บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ยก็จะได้นั่งเผาลาน สิได้นั่งเผาลานชายแล้วก็น้องสาวอยู่นี่แหละ เพราะว่าเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อเพิ่นก็ได้เมื่อแล้วกับอัน อิหยังลอย
บ่ได้นอนบ่ได้
นอนติลอย เออยังบ่ให้นอนอย่าเพิ่มนอนเด้อ พื้นก่อน ยังอย่าเพิ่มนอนนะ แมงวันบินอยู่เด้อ พ่อเพิ่นนั่งซ่อมแมงวันพี่น้องคือบ่เอาเก้าอี้มานั่งผู้เก้าอี้ นั่งซ่อม จอบซ่องจอบเบิ่ง เอ้ยเป็นตาสั่งเด้ เอ้ยอยากได้พระเป็นตาสั่งเด้ น่ะนอนครับพี่น้อง จับมือออกเนาะ ต้นนี้จับมือนี่
ตีงเราไปจากตื่น
อืมเฮานอน
กวน กวนเพิ่น ซากแล้วบ่เฮาก็บ่จากคือกัน
อันนี้ตอนสิบโมงก็ว่าซัก
เอาไปเด้อ
อ่านไว้เลยพี่น้องเอ้ย
พอแล้ว
พ่อเพิ่นอืม
แพงไปเมืองลาย
อ่านโลด <laughs> พี่น้องคลิปนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้องสบายดี